สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเตรียมอวน เอาลงเรือไว้ แล้วก็จะเอาเรือออกไปข้างนอก น้ำลึกๆหน่อย เพราะว่าน้ำจะลง เวลาเราออกตี 4เนี่ย ถ้าไม่เอาเรือออกไปข้างนอก ไอ้เรือมันจะเขินน้ำข้างโคก เราก็เลยจะเอาเรือลงไปไว้น้ำลึกๆก่อน เวลาน้ำลงมันจะได้ยังพอมีน้ำให้เรือออกได้นะครับผม วันนี้เราก็มีภารกิจก็แค่นี้แหละครับผม ยังไม่ได้ลงเรือ อวนที่ใส่ไว้ในเรือนั้นเราก็จะเตรียมไว้รอบตี 4 ดึงอวนขึ้นมาปุ๊บ เราก็วางอวนตัวนี้ลงไปสลับกัน เพราะว่าเราก็ต้องถ่ายจากอันเก่าลงอันใหม่ อันใหม่ขึ้นมา อันเก่าลงอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้ตลอดครับผม นี่ เรากับเพื่อนก็ เรากับบุญเลิศก็ช่วยกันเอาเรือลง นี่ดึงเรือพวกๆออกมาก่อน พอให้มีช่องทางแล้วก็จะเอาเรือเข้าไป ออกไปข้างนอกนู่นจอด อันนี้มันอยู่ติดฝั่งเลยนะครับผม เราจะเอาลงไปห่างๆฝั่งหน่อย เพราะว่าน้ำมันจะลดคืนนี้ เราก็เลย นี่ นะ บรรยากาศสวยครับผม ใครอยากมาเที่ยวก็เชิญได้เลยนะครับผม ศาลพระเจ้าตากสิน นี่ มาทุกวันครับผม มาหาเพื่อนทุกวันแหละ
เห็นใครเขาลงมาในกลุ่มที่
พอเสร็จแล้วเราก็มาครับผม เดินทางกลับ
อ๋อ
พวก
พี่นี่แหละ ช่องยูทูบอะนะ
นี่
ใช่ครับ
นั่น เนี่ย ตากล้องของเรานะครับ นั่งอยู่เนี่ย นี่ สวยครับ สวยไหมครับผม นี่ ชมบรรยากาศท่าเรือ จากนั้นเราก็เดินทางกลับครับผม ด้วยรถปุ๊บปั๊บทัวร์ สวัสดีครับ